เฮ้อขอกลับสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Steam ไง มึงไม่รู้จักเหรอ นี่จะเป็น Steam ที่ผมทำในมือถือนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า P E O
ไม่ใช่หูฟังนะลูก
People People Playground ไง หนูอัดในมือถือ
อ๋อ
อืม อ่ะฮะ และนี่ก็คือกดเล่นเลย Nice ผมเนี่ยรอเวลานี้มานานเลยฮะ วันที่จะได้ล้างแค้นให้พ่อ เปล่าหรอก คือกูอยากที่จะเล่น Steam แบบนี้มานานแล้วไง นี่ก็เลยเป็นครั้งแรกนะฮะ มาเข้าเกมมาแล้ว สิ่งแรกที่เราต้องมาเลยก็คือเลือก map นะฮะ ซึ่ง map ที่เราจะเลือกเลยก็คือ map น้ำไอสัตว์ เออบัวขาวบัญจเมศ อ่ะฮะแล้วพอเราเข้ามาในหน้าเกมก็จะมีพวกนี้ใช่ไหมฮะ นั่นแหละฮะ หาตัวอะไรก็ได้ ซึ่งตัวผมที่ผมชอบเล่นมากที่สุดคือ ตัวนี้เลยฮะ โครงกระดูกฮะ อะไรไหมเพราะอะไรรู้ไหมฮะ มันเป็นอมตะ นี่ดูนะ ดูนะ ถ้าไม่เชื่อว่าเป็นอมตะปึ้ง คิดว่าตายไหมฮะ ไม่ตายสัตว์ ถ้าถามว่าดูหลอดเลือดยังไงเนี่ย กด S นะฮะ เย้ วันนี้เป็นอะไรเนี่ยคึกผิดปกติแฮะ โอ้โห แล้วผมก็โหลดอะไรมาเต็มเลยนะโอ้ แล้วก็ตัวทีเด็ดเลยนะฮะ ที่กูขาดไม่ได้เครื่องปรุงเลยนะฮะ <laughs> เย่
Aanzicht van de Oranje Nassau-Mijn één in Heerlen heeft een verandering ondergaan met het gereedkomen van een nieuwe vuilnisschuur.
ติดลิขสิทธิ์แน่เลยกูอ่าแล้วก็ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก เป็นน้ำมาตามกัน ไม่ตายก็บุญนักหนาอะไรสัก เรือกูสัตว์ เดี๋ยวไปเสกเรือที่อื่นแป๊บ โอเคมา อันนี้อันนี้คือผมอัดในมือถือนะฮะ อันนี้คือใช้แอปอะไรบางอย่างนะฮะแต่ก็ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกว่าใช้แอปอะไร ฮะและนี่คือเรือนะฮะแล้วถ้ามีคนคนนึงอยู่บนเรือเนี่ยเรือนี้ก็จะล่มนะฮะก็คือซาตานไง รู้ไหมถ้ามันอยู่บนเรือนี้เนี่ยมันจะ เป็นไง แม่งพังเลยทุบแม่ง คึกอะไรของกูเนี่ย โอ้ย ในคลิปหน้าผมมาสอนเล่น เย่ โอ้เจ้ากูไปคึกเชี่ยอะไรของกูเนี่ย คึกอะไรของกูวะ โอเคจะได้ไม่ต้องได้เสียงกดคีย์บอร์ดของกู โอ้เอาอะไรดีเนี่ยโอ้คลาสดี คลาสดีคลาสดี ไม่ดีเลย นี่คือคลาสดีนะฮะ ส่วนนี้คือกอส ปุ่มปุ่มปุ่ม ไม่นะจะเลยกันไม่กระดูกแล้ว เออ เอ๊ะ อ่ะ และนี่คือ mod ที่ผมไปโหลดมาทั้งหมดนะฮะซึ่งก็มีสเกล เออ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 เฮ้อ กูซาดิสอะไรของกูเนี่ย ไม่รู้แม้แต่เกมนี้โอ้พระเจ้า มาทำไมเนี่ย แล้วก็โอ้ทีเด็ดนะคะตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อโจโจ เจสันวอยนี่ไหนจังเลยไป แล้วก็สตีฟนะฮะโอ้ไปเหมือนกันอืมฟินแอนด์เจคนะฮะโอ้นี่คือเจคโอ้พระเจ้านี่คือเจคไปเหมือนกัน เออนี่ตัวอะไรเนี่ยตัวเล็กมั้งไม่รู้ให้นี่คือฟินโอ้พระเจ้ามึงไปก็ไป เพราะมันกายมีสองตัวนะฮะ นี่ฮะคือตัวนี้ กับตัวนี้ไอตัวนี้มาจาก mod เออรวมกันนะฮะอันนี้คือมาจาก mod เฟรดดี้พวกมึงก็ไปเหมือนกัน อืมเอาตัวอะไรต่อดีนะพอได้แค่นี้แหละ แล้วก็มีหมวดหมู่ระเบิดซึ่งมี creeper นะฮะ พอมึงโดนกูแน่แล้ว ใครดูคลิปนี้อาจจะเครื่องแหลก ไอพวกเหี้ย เอายังไม่ตายเหรอ หงุดหงิดแล้วก็คึกในตามภาษาอารมณ์ของกู เอาไปจกกระจี้ด่ะอ่ะ โอ้พระเจ้านี่คือมังกรเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อ ไม่นะลูกโป่งลูกโป่งแตก อ่าแล้วนี่ก็คือ headlight นะฮะ เย่ headlight เออ เย่ เอาไปโจปออี้ด่ะ headlight ปะทะ Siren Head ครับใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ ไม่ตาย แล้วใครจะเป็นฝ่ายชนะเนี่ยเนื้อมันเป็นอมตะทั้งสองตัวเลยเนี่ยโอ้เดี๋ยว โอ้ย และนี่ก็คือบ้าน ว่าแต่กูโยนทิ้งไปทำไมวะ โอเค มาหมวดหมู่ของ โอ้ God โอ้พระเจ้า God แบบใหม่ God บินได้ โอ้พระเจ้า เทพเจ้าแห่ง God และนี่ก็คือ God ที่ไม่รู้แฮะ ว่าแต่ไปอยู่ทิ้งไปทำไมวะ อ่าแล้วนี่ก็คือตัวอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จักนะฮะ แล้วก็ตัวทีเด็ดเลยฮะ ไอตัวนี้ต้องอยู่ในน้ำไอตัวนี้ต้องอยู่ในน้ำ แหลกนิดนึงนะฮะ ปุ่ม มาแล้ว คราเคนนั่นเอง ซึ่งคราเคนตัวนี้ ทำมาจากตู้คอนเทนเนอร์ ไอสัตว์ คราเคนที่ทำมาจากตู้คอนเทนเนอร์ โอ้พระเจ้า โอเค คลิปนี้ก็แค่จะมารีวิวสั้นๆนะฮะ ไม่ได้มารีวิวยาวไอ้วุ้ยพวกนี้ไอ้วุ้ยวุ้ยไม่เอาขี้เกียจอ่ะเฮ้ย เออขี้เกียจอ่ะขี้เกียจอ่ะ เอา flamethrower มาเผาหัวพวกมึงดีไหมเนี่ยโอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ไอ้ไส้กรอกอีสานอร่อย เอ้า